ชีวิตแสนง่าย เมื่อคุณมี ป้ายบอกทาง หมอณียิปซีนำโชค
พระราหูเต็มองค์มหาอุจ รวยล้นฟ้า วัดพวกเปีย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ พร้อมพระคาถาบูชาฉบับย่อ วิธีบูชา ใช้ธูป สิบสอง ดอก เทียนสองเล่ม แต่ถ้าไม่สะดวกให้ระลึกถึงพระองค์ท่านได้เช่นกันค่ะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ อสุรินโท โสโพธิสัตโต สัมมาสัมพุทโธ อนาคเตนะ ตะภะอะสะ ทุกะภะกรุ อะระคุสะ นะโมตัสสะ อสุรินโท โสโพธิสัตโต สัมมาสัมพุทโธ อนาคเตนะ ตะภะอะสะ ทุกะภะกรุ อะระคุสะ นะโมโพธิสัตโต อสุรินโท โสโพธิสัตโต สัมมาสัมพุทโธ อนาคเตนะ ตะภะอะสะ ทุกะภะกรุ อะระคุสะ
รวยล้นฟ้า
สาธุ